ตรงข้ามฝั่งนั้นน่ะ
ใช่
เหมือนมีร้านเซเว่นเลยอะ
อันนี้คือพอสติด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 10 บาทครับฮัลโหลครับบ๊ายบาย ว้าวเย้
ไหนเราลองหมุนเป็นเกลียวดิพี่พอดหมุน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 
แบงกำไร ให้อะไรนี้
ทำอะไรเป็นต้มหูเหรอ
เพราะอยากเอาสีนี้กับสีเขียวอันนี้
พี่พอดจะเอามาทำเป็นอะไรอะครับ
ทำเป็นสร้อยคอตรงนี้
Sorry ass DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่เฟียสพี่เฟียสเพิ่งเลิกเรียนพี่เฟียสจะไปไหนอะครับ
ไปชี้ชีวิตครับ
อ๋ออยากไปซื้อขนมที่เซเว่นเหรอ
มาตั้งไหนครับ
อ๋อพี่เฟียสต้องใช้เงินด้วยเหรอครับเฮ้ยเดี๋ยวมาให้เงินไปนะกี่บาทน่ะเหรียญ10เหรียญ10กี่เหรียญดีนะ
ใช่ สองเหรียญ
10 20 30 40 50อุ้ยได้50 บาทเลยอะซื้อขนมมาฝากมามาด้วยนะแล้วก็ซื้อมาฝากเฮียโฟกด้วยนะคะ
โอเค บ๊ายบายมาไปแล้ว
ไหนอะร้านเซเว่นอยู่ตรงไหนอะครับ
นั้น
อุ้ยตรงข้ามฝั่งนั้นอะเหมือนมีร้านเซเว่นเลยอะเป็นร้านสะดวกซื้อ
แล้วเช่นเขาไม่ที่ เขาไม่ที่นั่งด้วย
อุ้ย แล้วเซเว่นตรงนั้นเจ๋งมากเลยอะมีสไลเดอร์ให้เราเล่นด้วยป่าเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะ
แต่เขาไม่ใช่สีนะ
ตอนนี้เราถึงร้านเซเว่นแล้วนะครับ โอ้โหดูร้านเซเว่นดิเขาขายขนมมันเนี้ยขนมอะไรอะ
พอสไม่ใช่พี่อันนี้คือพอส
เดี๋ยวนะพี่พอสขายอะไรอะเนี่ยโอ้โหขนมฟรุตตี้ทวิตบิงซูสีชมพู
ว่า
ยิ่งบิดยิ่งอร่อย
อันนี้กี่บาทพี่พอส
10 บาทครับ
โอ้10 บาทแล้วสีเหลืองนี่ล่ะ
ลาลาเข้ากันครับ
ราคาเท่ากันเหรอครับ 10 บาทใช่เปล่า
ใช่
พี่เฟียสครับพวกเรามีเงินกันอยู่50 บาท มาม่าเอาสีชมพู1ถุงนะ
จะเอาอันนี้หนึ่งถุงก็เอาสีเหลืองหนึ่งถุงก็เอาสีเหลืองหนึ่งถุง
เอ้า อะไรพี่มอสอยากกินด้วยเหมือนกันเหรอ อ๋อเอ้าเดี๋ยวพี่เฟียสซื้อให้พอสด้วยได้ไหมคะ
อันนี้
ตอนนี้เราได้สามห่อแล้วแล้วก็เราซื้อฝากเฮียโฟก
แล้วเราก็ซื้ออันนี้ด้วย
ซื้อนี้ด้วยอันนี้อีกใช่ไหม
ให้มันตก เอาตัว
ทั้งหมด5 ถุงแล้วกันเนาะ
ครับ ติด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 
ฟรุตตี้ทวิต5ห่อทั้งหมดกี่บาทครับ
50 บาทครับ
อ๋อ50 บาทมาพี่เฟียสจ่ายตังค์เร็ว
ฮัลโหลครับบ๊ายบาย
เก็บตังค์ดีๆนะระวังเงินหายนะ
จะกินด้วยได้ไงหม่ามา
อ๋อพี่พอสอยากไปเล่นกับเฟียสใช่ไหม
ใช่
มันน่าสนุกใช่ไหมล่ะ
เลย
ปะงั้นพวกเราไปเล่นด้วยกันเถอะไปเลย ตอนนี้พวกเราถึงบ้านกันแล้วนะครับ ไหนดูซิเราได้อะไรมากันบ้างนะ ฟรุตตี้ทวิสซองสีเหลืองมีสีสีสี่รสชาติ เป็นกลิ่นแอปเปิ้ลบลูราสเบอร์รี่ ทุตตี้ฟรุตตี้และสตรอเบอรี่ ส่วนสีชมพูฟรุตตี้ทวิสบิงซู ยิ่งบิดยิ่งอร่อย เป็นกลิ่นครีมโซดากลิ่นสละบลูเบอร์รี่และกลิ่นส้ม
อยากกินอันนี้ ว้าว
โอ้พี่พอสพี่เฟียสเส้นยาวมากน่ากินมากเลยอ่ะมีหลายสีเลยนะ
แต่พัฒมัด
อ๋อพี่พอสจะมัดเป็นเปียเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำเป็นเหรอ
ใช่มันจะทำนะ
ไหว <laughs> เฮ้ยยาวมากโอ้โหนี่ดูหมอม้ามัดเป็นปมสองอันติดกันมันยาวขึ้นเลยเห็นไหมของฝั่งเฟียสเป็นฝั่งสีส้มของพอสเป็นสีเขียว นี่เหมือนชักกระเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเส้นยาวเหนียวหนึบน่ากินจังเลยอ่ะยำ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 ไหว
อร่อยมาก
โอ้อร่อยเหรอพี่เฟียสไหนเราลองหมุนเป็นเกลียวดิพี่พอสไหนช่วยกันหมุนช่วยกันหมุน นี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็นเกลียวนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเปียสองนะพี่พอสนี่ ว้าว
ที่ให้มันบานอ่ะ ไม่ใช่ก่อน
นี่ไงอันนี้เปียสองของพอสสวยไหมสวยไหม
ไหม
พี่พอสลองใส่เป็นกำไลดูไหม
มันจะขาดไหม
ลองใส่เข้าไปเอ้ย โอ้โหเป็นกำไลเลยพี่เพื่อนเห็นไหมเท่ไหมเท่ไหม เฮ้ยกำไลกินได้ด้วย <laughs> มาพี่เฟียช่วยกันหมุนหมุนหมุนเป็นเกลียวเร็ว หมุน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  นี่ไงของพี่เฟียสกำไลสีแดง โอ้โหของเฟียสอุ้ยของเฟียสเหมือนสายสิญจน์เลยอะเพื่อนๆดูเป็นสีแดงล้วน
เอาอีก
แล้วนี่คือกำไลสีเขียวสีส้มของพอสนะครับเป็นเปียสองเหมือนเดิมเอาใส่ข้างไหนดีพี่พอส
ยัง ข้างนี้ มันมีสามกำไร
ว้าวมีสองกำไลเลยใส่สองข้างเลยเท่ไหม
เฮ้ มากินกันเลย
<laughs> โอ้ของเฟียสจะเติมสีลงไปอีกเหรอครับ
ใช่ครับ
สนุกสนานใหญ่เลยนะ
มากินกันเลย
โอ้จะกินกำไลแล้วเหรอ พี่พอพี่เฟียสหม่าม้ามีอะไรให้ดูพวกเราจะมาขายกำไลด้วยดีไหมนี่ไงนี่ไงมีสีนี้ด้วยนะสีนี้ก็สวยนะมีหลายสีเลยหม่าม้าทำเยอะมากดู
อุ้ย
ว้าว
พ่ออยากเอาสีอันนี้
ดูอันนี้เป็นรูปเปียเพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นเปียสีนะครับเป็นสีเรนโบว์เลยอ่ะ น่าเล่นแล้วก็น่ากินมากเลยใช่ไหมพี่บอส
ใช่ พ่ออยากเอาสีนี้กับสีเขี วันนี้
พี่พอจะเอามาทำเป็นอะไรอะครับ
ทำเป็นสร้อยคอตรงนี้
เราจะต้องต่อกันให้มันยาวๆก่อนนะ อันนี้ก็คือสร้อยคอของพี่พอสยาวไหมยาวขึ้นไหม
ยาว
ไหนลองทาบคอดูดิ เฮ้ย
นี่ยังจะ
อ๋อต้องมัดข้างหลังต้องมัดข้างหลังนะครับ ว้ายไหนดูดิ เฮ้ย มันเย็นไหม
เย็นอ่ะ
<laughs> นี่เฟียสอันนี้ก็สวยนะใส่เพิ่มอีกอันนึงเบ้าโอ้โห เท่ไปเลยเท่ระเบิดเลยอ่ะโอ้โห
มาอยากทำอีก
ฮะ
ทำนี้อ่ะ
เอาจะเอาอีกอันนึงเหรออ๋อ3 อันเฟียสใส่3 อันไปเลยเพื่อนๆว้าว ดู เยอะมากโอ้โหเท่ระเบิดเลยอ่ะ
มันให้พอ
แล้วของพอล่ะเป็นยังไงนะเนี่ย
เป็นหนวดอ่ะ
ฮะทำหนวด
ไม่ทำแบบนี้
ทำอะไรเป็นต้มหูเหรอ
ลูกบอล
โอ้โหอันนี้พี่พอสปั้นเป็นลูกบอลเลยเหรอครับ
ใช่ลูกบอลเหมือนกันครับเย้ มาดูที่กดกุญแจ แหวนกำไร
โอ้โห
แหวนกำไร
แหวนเพชรดูมีเพชรใหญ่มากเลยนะเนี่ยพวกเรามากินเปียที่เราถักกันดีไหม เออกินได้เลยเหรอ เป็นยังไงพี่พอสรสชาติอร่อยไหม
เปรี้ยว อร่อยมากมากินสวีกันเลย
ขนมฟรุตกัมมี่ตราฟรุตตี้ทวิสกลิ่นผลไม้ซองสีเหลืองและบิงซูซองสีชมพู หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา น้องพอสน้องเฟียสชอบมาก เส้นยาวอร่อยเหนียวหนึบ มีสีสีสีรสชาติสละส้ม
กลิ่นส
ครีมโซดาและบลูเบอร์รี่ น้องพอสและน้องเฟียสเชิญชวนเพื่อนๆ มาร่วมกิจกรรม บิดเส้นเครื่องประดับสุดเก๋ ด้วยขนมฟรุตกัมมี่ตราฟรุตตี้ทวิสกติกาเพื่อนๆ สามารถดูและติดตามได้ที่เพจ Facebook ฟิตซีมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่ นาฬิกาอัจฉริยะสำหรับเด็กด้วยนะ
กิจกรรมมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2567
มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะเพื่อนๆ พวกเราอยากเห็นไอเดียเก๋ๆ จากขนมฟรุตตี้กัมมี่ของเพื่อนๆแล้ว
จานเนี้ยมาม่าขอนะ
โอเคครับ
โอเคงั้นสำหรับวันนี้พวกเราพี่พอพี่เฟียสขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
บ๊ายบายครับ